ผมว่าสิ่งที่รัฐบาลเราทำถูกต้องแล้วครับแหมประท้วงเออแล้วแล้วมันพยายามที่จะบิดกระแสข่าวนะ พวกเราจับทางมันนะมันจะบิดกระแสข่าวว่าการที่เราตัดน้ำตัดไฟตัดอินเทอร์เน็ตเนี่ย เออมันบอกว่าไงโรงพยาบาลเดือดร้อนครับเออผู้เจ็บผู้ป่วยในโรงพยาบาลเดือดร้อนครับโธ่ไอสัตว์เอ้ยที่พวกมึงมาเบียดเบียนโรงพยาบาลในประเทศไทยอ่ะ เออ ประเทศไทยเคยไปโวยวายกับมึงไหมหืมไอ้พม่า เออจะเป็นจะตายนี่ข้ามมารักษาตัวที่ประเทศไทยเนี่ย โรงพยาบาลตามแนวชายแดนขาดทุนปีละ สองพัน ล้านเนี่ยนะ เออประเทศไทยเคยไปโวยวายอะไรกับพวกมึงไหม เออมันเป็นตั้งแต่ไอ้ตัวไอ้มินออนไลน์เลยนะครับ ไอ้มินออนไลน์ให้สัมภาษณ์ผ่านสำนักข่าวภายในประเทศพม่ากระบอกเสียงของประเทศพม่า โยนขี้ใส่ประเทศเราอะ หาว่าประเทศไทยนี่แหละเออสนับสนุนเทคโนโลยีอุปกรณ์ต่างๆเออให้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เออได้เจริญเติบโตอ้าวเป็นไงล่ะทีเนี้ย ขนาดตัวตัวพ่อมันเลยตัวมินออนไลน์อ่ะ ก็โยนขี้ให้ประเทศเรา อ่าเป็นไงครับ เออทีนี้แหละพอเราบอกว่าอ้าวถ้ามึงกล่าวโทษกูใช่ไหมมึงมาหาว่าประเทศไทยใช่ไหม ประเทศไทยก็งดน้ำมันงดไฟฟ้างดอินเทอร์เน็ต อ่ะเดือดร้อนเดือดร้อนเสร็จปุ๊บก็มาโวยวายครับ ไอเดินขบวนแค่นี้คนห้าคนสิบคนเนี่ยมันไม่ได้ส่งผลอะไรหรอกครับ เออต่อให้มึงมาสามพันจริงๆก็ไม่ส่งผลครับแต่มันพยายามที่จะฉายภาพไง พยายามที่จะฉายภาพฟ้องไปยังสังคมโลก เออให้โลกรู้ว่าประเทศไทยใจร้ายใจดำเออ ไม่สนใจแม้กระทั่งคนป่วยในโรงพยาบาลเอาก็เรื่องของมึงสิครับประเทศมึงอ่ะ เอออ่ะประเทศมึงไงเออไม่ใช่ประเทศกู เออ มึงจะตายเหรอโรงพยาบาลมึงอ่ะเออรัฐบาลมึงต้องมาอุ้มชูดิรัฐบาลพม่ามึงอ่ะมินออนไลน์มึงต้องมาดูงั้นก็เอาเครื่องบินมารับผู้ป่วยมึงเข้าไปรักษาที่ย่างกุ้ง จริงป่ะ เออถ้ามึงจะปล่อยให้คนป่วยมึงตายที่โรงพยาบาลเมียวดีก็เรื่องของมึง ไม่ใช่เรื่องของประเทศไทย จริงป่ะพ่อแม่พี่น้องแต่ถ้าเป็นมาเดินกระบวนกดดันว่าประเทศไทยนี่ไงออกซิเจนไม่มีออกซิเจนไม่มีก็ไปซื้อดิ เออแล้วมาแหกปากโวยวายเพื่อหาพระแสงของเงา เออเนี่ยสันดานนะครับสันดานของประเทศพม่า เป็นอย่างนี้แหละครับชอบโยนขี้ใส่คนอื่น นะเออ มินออนไลน์คือผู้สนับสนุนตัวจริงมันเป็นทั้งทั้งก๊กมันนั่นแหละ มินออนไลน์สั่ง บี จี เอฟ สั่งมองชิดตูได้ถูกปะเออกะเหรี่ยงมองชิดตูอ่ะเป็นคนดูแลผลประโยชน์ให้มินออนไลน์มันสนิทกันมินออนไลน์สั่งได้ใช่ปะเออพอสั่งได้เสร็จไอ้มองชิดตูมาดูแลจีนเทาแน่นอนผลประโยชน์จากจีนเทามันก็ต้องตีกลับไปหามินออนไลน์ อืมปฏิเสธไม่ได้หรอกครับ เออ เออถ้าเกิดเป็นอยู่ในรัฐมอญอยู่ในกะเหรี่ยงเคียนยูอย่างเงี้ยมันยังเป็นศัตรูกับมินออนไลน์ไง ดังนั้นปัญหาเนี้ยมินออนไลน์รู้ เออรัฐบาลพม่ารู้แต่ทำเป็นเอ่อทำเป็นพ่อพระทำเป็นมือไม่เปื้อนเลือดอืมทำเป็นมือสะอาดเออโยนขี้ใส่ประเทศไทยสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย เออก่อนที่รัฐบาลไทยจะตัดสินใจสั่งปิดเนี่ย ก็เป็นเพราะคำพูดของมินอ่องหล่ายนั่นแหละ เออแทนที่จะเออรับไปว่าเออเขามาอยู่ในประเทศไทยเออเอ้ยไม่ใช่เขามาอยู่ในพม่าเขามาอยู่แล้วเขาก็ทำแล้วเราก็ปราบไม่ได้ทำไงได้ไม่อะเสือกโยนขี้มาใส่เรา เราจะไม่รับเผือกร้อนไทยจะไม่รับขี้ไม่เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวให้ไทยก็ปิดเลย เออผมก็ขอเห็นด้วยกับการกระทำของรัฐบาลไทย และก็ขอเป็นกำลังใจกับรัฐบาลตลอดจนเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่นะครับ ทีนี้เป็นไง เออผมไม่อยากให้สื่อมวลชนไทยเนี่ยเอาจริงๆนะผมไม่อยากให้สื่อไทยนำเสนอหรอก นำเสนอเรื่องอะไรครับท่านมาดูนะว่าไอ้ผู้นำของกองกำลัง บี จี เอฟ เนี่ยมันหน้าแม่งหนังหน้าแม่งน่าจะเหยียบเหยียบให้จมดินนะอ่ะดูดูดูรายงานข่าวนี้นะ เราแม่ผมเห็นแล้วมึงเป็นชายชาติทหารน่ะเออมึงแต่งเครื่องแบบเลย แล้วมึงมาให้สัมภาษณ์แบบเนี้ยเฮ้ยมันไม่แมนว่ะมันหน้าตัวเมียว่ะ
ทำเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ปรากฏว่ามันมีความเคลื่อนไหวหลายมิติเกิดขึ้นนะคะเอ่ออย่างเมื่อวานเนี่ยก็มีความเคลื่อนไหวของพันโท นายหม่องโซซึ่งเป็นรองผู้บังคับกองพัน บี จี เอฟ หรือว่ากองกำลังพิทักษ์ชายแดนประจำ
อ่า
เมียวดีรัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาเนี่ยก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าไทยเนี่ยใช้ยาแรงเกินไปชาวบ้านเดือดร้อนนะคะ
นี่ไอ้หมอนี่ไอ้หมอนี่ เออ
รายละเอียดนี่นะคะคือ
อืม
เขาบอกว่า คือการตัดกระแสไฟแล้วก็การห้ามน้ำมันเชื้อเพลิงเข้าไปในเมียนมาของทางรัฐบาลไทย ส่งผลกระทบต่อประชาชนชาวเมียนมาอย่างรุนแรงซึ่งทำให้ราคาน้ำมันเชื้อเพลิงที่มีอยู่ในเมียนมาเนี่ยขึ้นราคาและกำลังจะเกิดภาวะการขาดแคลนน้ำมันในอีกไม่นานนี้จากสถานีน้ำมันเชื้อเพลิงสิบสองแห่ง
อ่าเรื่องของมึงอืม
เช่นเดียวกับทางโรงพยาบาลเมียวดีที่เป็นโรงพยาบาลที่ใหญ่ที่สุดและมีผู้ป่วยมากที่สุดไม่มีไฟฟ้าใช้และกำลังขาดออกซิเจนที่ให้กับผู้ป่วยที่ระบบการหายใจติดขัดซึ่งทางโรงพยาบาลได้แก้ปัญหาด้วยการไปซื้อออกซิ
เดี๋ยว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  เนี่ยกระแสข่าวทั้งวันเนี่ยแม่งก็มันก็ฉายเอาแต่โรงพยาบาลนี้แหละโรงพยาบาลเดียวของมันนี่แหละ กระแสข่าวทั้งวันเนี่ยนะครับมันก็วนลูปแต่อยู่โรงพยาบาลนี้แหละครับ เออโรงพยาบาลนี้แหละครับอืม นะเออก็เนี่ยกระทบกระเทือนได้รับผลกระทบนู่นนี่นั่นก็เอาโรงพยาบาลนี้มาขายนะครับทั้งวันเลย
ซิเจนจากเขตไทยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ป่วย ผู้นำ บี จี เอฟ นะคะยังบอกด้วยว่าอยากจะวอนให้รัฐบาลไทยเนี่ย น่าจะมีมาตรการที่ทำให้สถานการณ์ดีขึ้นกว่านี้ การตัดไฟฟ้าน้ำมันก๊าซสำหรับทหารคนจับอาวุธอย่างพวกเขาเนี่ยยังพอรับมือได้ แต่ชาวบ้านเนี่ยหมดโอกาสต้องทนรับสภาพกับสิ่งที่เกิดขึ้น
อืม
โดยไม่ทันตั้งตัว
อ่ะแค่ตัดน้ำตัดไฟ พวกมึงบอกว่าชาวบ้านเอ่อรับสภาพไม่ได้ แล้วประชาชนคนไทยที่ถูกคอลเซ็นเตอร์หลอกอ่ะหมดเนื้อหมดตัวสูญเงินสูญทองไปหมด ครอบครัวล่มสลายบางคนผูกคอตายอืม เออมึงเคยคำนึงถึงไหมไอ้พม่าไอ้สารเลวอืม
แล้วก็ระบุด้วยว่าไทยใช้ยาแรงเกินไปไปฟังสัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะ
อืม
ทางฝั่งเนี้ยประชาชนฝั่ง
อ่าเนี่ยนะดูดูเอ่อไอ้คนนี้เป็นล่ามไอ้ไอ้คนทางขวานี่คือล่ามแปลจากภาษากะเหรี่ยงมาเป็นภาษาไทย ไอ้เนี่ยเป็นคนพูด เออไอ้นี่เป็นคนพูดนะ แต่งเครื่องแบบชายชาติทหารเออแต่คำพูดสมองสำนึกเนี่ยแม่งเอ้ยไปใส่กระโปรงเถอะนะอ้าวเอาฟังมันมันอธิบายว่ายังไงนะครับ
เนี่ยก็จะเข้าใจว่าอุ้ยคนไทยเนี่ยใจร้ายจังคือไม่ได้เห็นแก่ความลำบากของเขาเลยคืออยากทำให้มีปัญหาของฉันฉันเธอจะเดือดร้อน
แหมทำเป็นยกแม่น้ำทั้งห้ามาเว้ยมาบอกว่าการที่ประเทศไทยใช้ยาแรงแบบนี้เอ่อคนเมียวดีเอ่อคนพม่าจะจะมองว่าคนไทยเป็นคนใจร้ายนะมองก็มองไปเถอะไอสัตว์ เออก็พวกกูใจดีกับพวกมึงเกินไปไงพวกมึงถึงได้มาเอ่อเบียดเบียนพี่น้องประชาชนคนไทยกูทุกเรื่องเลย เออตั้งแต่ลักลอบหลบหนีเข้าประเทศเออมาทำงานก็แอบมาทำงานผิดกฎหมายเออใช่ไหมแรงงานก็เถื่อนประกอบอาชีพก็แย่งอาชีพคนไทยอืมเขาห้ามค้าห้ามขายมึงก็มาทำการค้าการขาย เออขอให้มึงมาถูกต้องตามกฎหมายมึงก็ลักลอบหลบหนีเข้ามาเออ เพราะประเทศไทยใจดีกับพวกมึงไงสัตว์มึงมึงไม่เคยสำนึกเลย อ่าพอโดนประเทศไทยคว่ำบาตรเข้าไปหน่อยนี่อย่าอย่ายังคำว่าคว่ำบาตรยังไม่ถึงแค่ตัดน้ำตัดไฟตัดเน็ตนะครับนะโอ้จะเป็นจะตายครับเอา
ช่างมันฉันเอาตัวรอดก่อนอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงว่าประชาชน
เนี่ย เนี่ยมันบอกว่าประเทศไทยเอาตัวรอดก่อนไอสัตว์แล้วกูจะปล่อยพวกมึงมาแทะมากัดกินประเทศไทยกูจนตายหมดหรือไงนะ โอ้มันคำพูดมันนะกวนส้นตีนที่สุดเลยไอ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 ฮาเนี่ยนะ
คืออยากทำให้มีปัญหาของฉันฉันเธอจะเดือดร้อนช่างมันฉันเอาตัวรอดก่อนอย่างเงี้ยเขาก็เป็น
อืม มัน
ต้องทนรับสภาพกับ
มันหาว่าประเทศไทยเอาตัวรอด เออมันหาว่าเออประชาชนพม่าจะเดือดร้อนก็ก็ช่างมันเออประชาชนไทยเออประเทศไทยเอาตัวรอดก่อนมึงจะให้กูตายด้วยเรื่องที่เอ่อการกระทำความผิดเกิดขึ้นในบ้านมึงในเมืองมึงอ่ะแล้วให้ประเทศไทยต้องมารับภาระกับพวกมึงไหนสัตว์นะเออพูดแบบคนแบบ ไอ้เหี้ยเอ้ยถ้าเป็นเพื่อนเป็นฝูงผมเลิกคบเลยนะเนี่ยอืม
สิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันตั้งตัวแล้วก็ระบุด้วยว่าไทยใช้ยาแรงเกินไปไปฟังสัมภาษณ์เพิ่มเติมค่ะ
ทางฝั่งเนี้ยประชาชนฝั่งเนี้ยก็จะเข้าใจว่าอุ้ยคนไทยเนี่ยใจร้ายจัง คือไม่ได้เห็นแก่ความลำบากของเขาเลย คืออยากทำให้มีปัญหาของฉันฉันเธอจะเดือดร้อนช่างมันฉันเอาตัวรอดก่อนอย่างเงี้ยเขาก็เป็นห่วงว่าประชาชนฝั่งพม่าเนี่ยจะเข้าใจประชาชนไทยเราผิดทั้งที่แกก็ท่านนายกเราแกก็ให้ความเคารพจนไปถึง
แหม นู่นมาถึงเนี่ยมาพูดถึงอ่ะเนี่ยให้ความเคารพในหลวงให้ความเคารพนายกให้ความเคารพราชการไทยแต่เลี้ยงโจรไว้ปล้นไทย เออแต่เลี้ยงโจรไว้ปล้นไทยคำพูดของพวกมึงอ่ะมันย้อนแย้งกัน เออคำพูดของพวกมึงมันย้อนแย้งกับการกระทำ เออมึงทำชั่วทำเลวไงเออจนประเทศไทยต้องตัดสินใจอย่างรุนแรงแบบเนี้ยมึงยังไม่สำนึกไงไม่สำนึกมึงเสือกจะมาเออเดี๋ยวเออมาชี้นำว่าเดี๋ยวชาวพม่าจะเข้าใจว่าคนไทยใจร้ายใจดำ กูพร้อมจะใจร้ายใจดำกับพวกมึงไอ้สัตว์อืม
ข้าราชการต่างๆแกก็พร้อมจะให้ความร่วมมืออยู่นะครับเรื่องที่
แหมพร้อมจะให้ความร่วมมือถ้ามึงให้ความร่วมมือเนี่ยประเทศไทยแจ้งเตือนมาตั้งนานแล้ว เออเราก็ออกข่าวว่าเดี๋ยวจะหามาตรการเออตัดน้ำตัดไฟนู่นนี่นั่นจนเตี่ยตัดมาสามวันแล้วพวกมึงปราบคอลเซ็นเตอร์หรือยัง อืมกูถามมึงหน่อยไอ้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 ทีมงาน บี จี เอฟ ฮะกูถามมึงหน่อย ตัดน้ำตัดไฟมาสามวันแล้วเนี่ยพวกมึงไล่พวกคอลเซ็นเตอร์ออกไปหรือยังไอ้สัตว์อืม
จะ แก้ไขปัญหาที่ฝั่งไทยเอ่อต้องการหนึ่งสองสามสี่เออไม่ใช่ว่าตัดชึกอย่างนี้มาตรการอะไรอย่างนี้เนี่ยมันยานเลยไปเนี่ยเขาก็เขาก็เหตุผลมันก็เลยเกิดขึ้นแบบนี้
มันไม่น่าแต่งเครื่องแบบนายทหารนะแล้วก็มานั่งแบบโอ้โหพูดเอาดีใส่ตัวจริงๆครับเออพูดเอาดีใส่ตัวต้นเหตุแห่งปัญหาไงอืม อย่าบอกนะว่าไม่รู้ว่าทำไมประเทศไทยถึงตัด อย่าบอกนะว่าไม่รู้ เออถ้าบอกว่าไม่รู้เนี่ยควายแล้ว เออแดกหญ้าเถอะนะคนเมียวดีไปแดกหญ้าให้หมดไม่ต้องกินข้าว เออ เราก็เตือนมาก่อนนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราตัดชั่วเลยไม่ใช่ เราเถียงกันมาตั้งนานแล้วว่าจะตัดหรือไม่ตัดเนี่ย เออฝ่ายค้านประเทศไทยก็เอาตัดเถอะ เออนักวิชาการก็อย่าเพิ่งตัดเออฝ่ายการเมืองก็ยึกยักยึกยัก ตั้งนานแล้วพวกคุณกลับไม่แก้ไขอะไรเลย ใช่ไหมเหมือนกับแล้วแต่เลยประเทศไทยจะเดือดร้อนเรื่องของคุณเรื่องของประเทศไทยอ้าวทีนี้แหละ เออพอประเทศไทยต้องลงมือทำเนี่ย เออพอเมืองไทยทำปุ๊บเนี่ยพวกมึงเดือดร้อนสิ เออเดือดร้อนแล้วก็มาโวยวาย เออแทนที่จะพากันเดินขบวนขับไล่เนี่ยขับไล่ใครขับไล่จีนเทาขับไล่แก๊งคอลเซ็นเตอร์ไม่ครับอืมไม่เลยเออไม่พูดถึงสักคำหนึ่ง เออป่านนี้นะถ้าพวกมึงรักประชาชนมึงจริงนะไอ้พวก บี จี เอฟ ไอ้ทีมงานหม่องชิดตูนะป่านนี้มึงต้องตั้งโต๊ะแล้ว เออมึงต้องตั้งโต๊ะแถลงแล้ว เราจะกำจัดจีนเทากำจัดคอลเซ็นเตอร์กำจัดสแกมเมอร์กระบวนการค้ามนุษย์ให้หมดจากเมียวดีภายในกี่วันว่ามา เออแต่ไม่ครับไม่พูดถึงสักคำ เออนอกจากไม่พูดถึงเนี่ยตอนนี้เท่าที่ผมทราบนะ มันกำลังไปเอ่อไปเจรจากับพวกเอ่อเอ่อไปพยายามที่จะไปหาซื้อน้ำมัน เอ่อหาซื้อน้ำมันมาจากรัฐฉาน อ้าวรัฐฉานก็โดนตัดเหมือนกันเออรัฐฉานจะอยู่ได้กี่วันเออประมาณนี้แหละ นี่แหละครับหัวจิตหัวใจของคนพม่า เออไม่ต้องแปลกที่ผมขึ้นหัวข้อขึ้นหน้าปกตลอดว่าพม่าคือศัตรูเนี่ย คือศัตรูจริงๆ เออเรื่องมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยมันยังไม่สำนึกอ่ะ หาความสำนึกมันได้ไหม เออแทนที่จะมาแถลงนี่ขอโทษประเทศไทย ขอโทษนะที่พวกเราปล่อยปละละเลยจนเกิดกลุ่มแก๊งสแกมเมอร์เนี่ยเออสร้างความเสียหายกับประเทศไทยเนี่ย เออกลับมาบิดวาทกรรมเอาไปมาประเทศไทยกลายเป็นคนใจร้าย ไม่ไม่ตักน้ำใส่กะโหลกชะโงกดูเงาหัวพวกมึงก่อน